ตำรวจท่องเที่ยวเข้าไปตรวจสอบร้านค้าย่านถนนนิมมานเหมินอยู่ที่อำเภอเมืองเชียงใหม่ครับที่นี่เปิดรับนักท่องเที่ยวชาวจีนหรือมีหุ้นส่วนเป็นชาวจีน ป้องกันปัญหาทัวร์ศูนย์เหรียญแต่ว่าเบื้องต้นยังไม่พบสิ่งผิดปกติ นอกจากนี้ยังพบว่านักท่องเที่ยวจีนส่วนใหญ่เป็นประเภทมาท่องเที่ยวด้วยตัวเองครับ
ก็ให้ตำรวจเนี่ยกำลังอัปเกรดตัวเอง เพื่อให้เข้าไปดูในแอปพลิเคชันแพลตฟอร์มต่างๆ แต่บางทีมันยากลำบากเพราะว่าแพลตฟอร์มพวกนี้ บางทีมันต้อง เป็นมือถือ ที่ลงทะเบียนที่ประเทศจีนเขาถึงจะเห็นด้วยกันเอง โทรศัพท์ไทยเนี่ยเราไม่สามารถเข้าไปดู ดูได้ว่าคนจีนเขาโปรโมทให้คนจีนไปที่ไหนยังไงกัน
การเพิ่มมาตรการของตำรวจเนี่ยเกิดขึ้นหลังจากที่บริษัทนำเที่ยวจีนได้รับอนุญาตให้จัดกรุ๊ปทัวร์ต่างประเทศทำให้เกรงกันว่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของทัวร์ศูนย์เหรียญหรือว่าทัวร์ราคาต่ำกว่าต้นทุนที่นำนักท่องเที่ยวไปซื้อสินค้าไม่ได้คุณภาพแล้วก็มีราคาแพง ล่าสุดครับสำนักงานพาณิชย์เชียงใหม่ก็มีการเร่งตรวจสอบการจดทะเบียนธุรกิจที่เพิ่มถึงร้อยละสี่สิบหลังโควิด สิบเก้า คลี่คลายซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเป็นธุรกิจบริการที่พักร้านอาหารเพื่อป้องกันกลุ่มทุนต่างชาติครอบงำธุรกิจโดยใช้คนไทยเป็นนอมินีครับ
ขอดู หนังสือรับรองจากธนาคารที่เป็นเงินฝากของคนไทยนะคะว่าคุณมีศักยภาพ ที่จะลงทุน ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นั้นหรือไม่ อันนี้เป็นเป็นข้อระเบียบที่กรมพัฒนาธุรกิจการค้าเนี่ยเอามาสกรีนเบื้องต้นนะคะเพื่อให้ให้มั่นใจว่า คนไทยเนี่ยมีศักยภาพในการที่จะลงทุนนะ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ น่ะ
ด้านประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่บอกว่าปัจจัยที่ทำให้เกิดทัวร์ศูนย์เหรียญคือบริษัททัวร์มีการแข่งขันสูงและธุรกิจทัวร์เป็นเจ้าของเดียวกันหรือว่าได้รับการสนับสนุนจากร้านค้าร้านอาหารและโรงแรมค่ะสิ่งสำคัญก็คือภาครัฐและเอกชนต้องช่วยกันจับตาป้องกันธุรกิจที่ฉ้อฉลพร้อมกับยอมรับว่ากังวลใจที่ชาวจีนมาใช้ชีวิตในเมืองเชียงใหม่อาจจะผันตัวมาทำทัวร์ผิดกฎหมายด้วย
วีซ่าที่เข้ามาอยู่แบบ long stay ก็ดี หรือพาลูกมาเรียนแล้วมา มาอยู่แบบเนี้ยก็ไม่มีสิทธิ์ทำงาน อันนี้ก็เป็นจุดที่ ก็ต้อง บอกเขาว่า กฎหมายไม่อนุญาตให้ทำ ถ้าเขายังฝืนทำด้วยกระบวนการที่เลี่ยงบาลีหรือว่าทำ โดยความที่รู้เท่าไม่ถึงการเนี่ยวันหนึ่งก็อาจจะเกิดปัญหาได้
แม้ว่าในเวลานี้เชียงใหม่ยังไม่พบปัญหาทัวร์ศูนย์เหรียญค่ะแต่ว่ามัคคุเทศก์ในจังหวัดเชียงใหม่ก็ให้ข้อมูลว่าบริษัททัวร์บางแห่งเริ่มบังคับใช้ให้มัคคุเทศก์สำรองจ่ายเงินค่าท่องเที่ยวนี่อาจจะเป็นหนึ่งในต้นตอของทัวร์ศูนย์เหรียญได้เหมือนกัน
ถ้ารัฐบาลยังไม่มีมาตรการที่จะไปดูแลโดยเฉพาะเรื่องภาษี ของบริษัท โดยเฉพาะของคนต่างชาติที่เข้ามาเปิดนะครับแล้วเขาไม่เสียภาษีก็จะทำให้บริษัททัวร์ของคนไทย ที่ได้เสียภาษีถูกต้องเนี่ย จะถูกแย่งลูกค้าถ้าบอกว่าทัวร์ศูนย์เหรียญมันหมดไปแล้วมันไม่หมดแน่นอนถ้ามากับรูปแบบคณะทัวร์เนี่ยมันก็ยังมีขบวนการนี้อยู่
ทัวร์ศูนย์เหรียญก็เป็นความกังวลหนึ่งนะคะ แต่อีกความกังวลหนึ่งก็คือช่วงนี้จำนวนกรุ๊ปทัวร์จีนยังไม่มากนัก เพราะว่าค่าใช้จ่ายยังสูง ทั้งการตรวจหาเชื้อโควิด ทั้งก่อนและหลังเดินทาง รวมถึงค่าตั๋วโดยสารเครื่องบินก็ยังแพงอยู่ จึงทำให้การท่องเที่ยวโดยเฉพาะกลุ่มชาวจีนสร้างเม็ดเงินยังไม่เห็นเด่นชัดมากนักเท่าไหร่ค่ะ